คือเป็นทั้งไทรอยด์เป็นทั้งไวรัสตับอักเสบบีนะคะไวรัสตับอักเสบบีนี่เป็นมาตั้งยี่สิบสามสิบปีแล้วนะคะไม่คิดว่าเอ่อค่าตับเนี่ยจะลดลงนะคะ
โอ้ เป็นเยอะ
เอ่อเชื้อไวรัสตัวของไวรัสที่อยู่ในในเลือดของเรานะไวรัสตับอักเสบบีนะ ตั้งเป็น พันสี่ร้อยนะคะจากพันสี่ร้อยเหลืออยู่สามร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้โห
ถ้าร่างกายของแรงของเราแข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวันคือเชื้อไวรัสตัวนี้ก็สามารถที่จะหมดออกไปจากร่างกายของเราได้โดยที่เราไม่ต้องกินยานะคะทุกคน
อุ้ย ดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วย
นะคะแต่ไทรอยด์ทุกวันนี้คุณหมอไม่ให้กินยาแล้วนะคะเป็นไทรอยด์มาสี่ปีนะคะไทรอยด์มาสี่ปีแต่ทุกวันนี้คุณหมอบอกไม่ต้องกินยาค่ะ
อืม ว้าว
นะคะแต่เราก็ไม่ได้บอกไว้ไม่ไม่ไม่ได้ไปบอกหมอนะคะว่าเราดื่มอะไรเรากินอะไรนอกจากยาคุณหมอนะคะเราไม่บอก
ไม่ต้องพอไปไปตรวจเนาะหมอเขาจะนัดเห็นไหมคนที่เป็นไทรอยด์หรือเป็นอะไรเขาจะนัดทุกๆสามเดือนอืม
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ แต่ ใช่แต่เรารู้เรารู้ตัวเราเองว่าเราเราดื่มอะไรอยู่เรากินอะไรอยู่เรามีอาหารของเราค่ะอาหารเซลล์
อืม อืม
อาหารเซลล์ของเรานะคะที่ไปซ่อมแซมเซลล์ในร่างกายของเราแล้วเรา
คุณแม่เก๋ๆ
สุขภาพดีขึ้น
นะ
เราไม่ต้องกินยาแล้วค่ะทุกคนไทรอยด์ไม่ต้องกินยาเนี่ยค่ะทุกคน
อืมดีใจด้ว ยดีใจกับพี่แซนด้าด้วยนะคะเนี่ยเป็นอะไร
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ ค่ะ